อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ทำคือในเรื่องของ สนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ กิจกรรมเรื่องสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอเนี่ยทดลองได้โดยการนำเข็มทิศมาวางเรียงตัวกัน นะคะ เมื่อเรานำเข็มทิศวางเรียงตัวกันเนี่ยเราจะพบว่า นิดหนึ่งมันมีรอย นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเข็มทิศก็จะชี้ ไปทางทิศเหนือของมันนะคะคือ สีแดงด้านที่เราสังเกต จะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ เวลาที่เราเดินป่าเราก็เลยสังเกตที่ปลายลูกศรสีแดงเข็มทิศส่วนใหญ่จะมีปลายสองด้าน แต่จะมีด้านที่ระบายสีเอาไว้นะคะทีนี้ เมื่อเรานำแท่งแม่เหล็กที่มีขั้วต่างกัน มาวางระหว่าง นะคะนักเรียนจะเห็นว่า เข็มทิศจะชี้ พยายามหลบแสงข้างบน เข็มทิศจะชี้ไปทางเดียวกัน ครูกลับด้านบ้างกลับด้านทั้งซ้ายและขวา เหมือนกันไหมคะ แสดงว่าด้านนี้เป็นขั้วอะไร ด้านนี้ขั้วอะไร มันออกจากขั้วไหนไปขั้วไหนคะ เหนือไปใต้แสดงว่าด้านนี้ที่ครูขยับเนี่ยเป็นขั้ว เหนือ และด้านนี้เป็นขั้วใต้นะคะถ้าครูกลับด้าน ปุ๊บ กลับด้านนี้ด้วย แสดงว่าด้านนี้เป็นขั้ว เหนือด้านนี้เป็นขั้ว ใต้นะคะถ้าวางอย่างนี้มากกว่าหนึ่งแถวเช่นครูวางต่อกันอย่างนี้ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เข็มทิศจะวางในแนวเดียวกันและขนานกัน อย่างนี้บริเวณนี้เราเรียกว่าบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ถ้า ลูกศรของเข็มทิศแทน เส้นแรงแม่เหล็กแทนเส้นแรงแม่เหล็กจะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้แล้วก็ทั้งสองเส้นนี้ขนานกัน บริเวณใดก็ตามที่มีเส้น แม่เหล็ก ชี้ไปทางเดียวกัน วางตัวขนานกันเราเรียกบริเวณนั้นว่าบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ นะคะถ้าไม่สม่ำเสมอก็คือจะเป็นแนวโค้งนะเป็นแนวโค้งเกิดขึ้นอันนี้ผ่านไหมคะในกิจกรรม 2.2 ในเรื่องของสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ นะคะคือเกิดขึ้นในแนวที่ขนานกันคุณจะมาวางกี่อันก็ต้องวาง มันก็จะเรียงขนานกันนั่นเองนะคะอ่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งคือเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกเราได้ทดสอบตอนที่เราหาทิศของแม่เหล็ก ใครสรุปได้บ้างว่าแล้วสนามแม่เหล็กโลกมีทิศอย่างไรบ้าง ที่ขั้วโลกเหนือมีอำนาจแม่เหล็กเป็นอะไรคะ เป็นขั้วใต้มีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ที่ขั้วโลกใต้หรือทางทิศใต้ มีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือรู้ได้ยังไง ดูเมื่อกี้แล้วมันรู้ได้ยังไง เพราะว่าแม่เหล็กเราจะมี อำนาจในการดึงดูดกันระหว่างขั้วหมายความว่าถ้าทางนั้นเป็นขั้วใต้ทางทิศเหนือเป็นขั้วใต้ มันจะดูดแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือเข้าไปหา ถ้าทางทิศใต้เป็นขั้วเหนือจะดูด แท่งแม่เหล็กขั้วใต้เข้าไปหาและเป็นตามนั้นไหมคะ เป็นไปตามนั้นอันนี้ทดสอบเบื้องต้นง่ายๆนะคะใช้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของแรงผลักและแรงดึงดูดของแม่เหล็กต่างขั้วนั่นเองนะคะใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ สนามแม่เหล็กบ้าง มีไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนักเรียนจะเห็นว่ามีกิจกรรมที่ใช้อธิบายใครที่ทำกิจกรรมเองก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะในเรื่องของ เส้นแรงแม่เหล็กครูอยากจะเน้นให้นักเรียนใส่ทิศของเส้นแรงแม่เหล็กให้เป็นเราทดลองเราจะได้แต่ภาพแบบนี้ เราไม่เห็นทิศแต่ตอนนี้นักเรียนรู้แล้วว่ามันเคลื่อนที่จากทิศคือขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นักเรียนใส่ลูกศรด้วยนะคะใส่ลูกศรไปด้วยจะได้ทบทวนได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะ ทีนี้เราจะไปต่อกันเรื่องของ ประโยชน์ของอำนาจแม่เหล็กบ้าง ประโยชน์ของสนามแม่เหล็กโลก สนามแม่เหล็กโลกของเรานั้น นะคะ จากการทดสอบในเรื่องของเข็มทิศ และก็จากการทดสอบโดยการใช้แท่งแม่เหล็กทดสอบเราพบว่าทางขั้วโลกเหนือของเรามีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ ทางขั้วโลกใต้มีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือแล้วก็จะเกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบๆนะเป็นเส้นอย่างนี้รอบโลกของเราก็จะเกิดเป็นสนามแม่เหล็กโลกแบบนี้ถามว่า สนามแม่เหล็กโลกของเรามีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีประโยชน์เรื่องอะไรคะ ป้องกันอันตรายจากลมสุริยะนะคะซึ่งเราอธิบายด้วยรูปนี้เดิมที ก็คือ ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยจะมีการจุดระเบิด นะคะของ เทอร์โมนิวเคลียร์ ก็คือปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชั่นอยู่ตลอดเวลาผลของการระเบิดเนี่ยจะมีรังสีเกิดขึ้นมากมาย มีการแผ่รังสีและการพารังสีจากดวงอาทิตย์ผ่านอวกาศ ผ่านสุญญากาศมายังดาวต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือโลกของเรานะคะในที่นี้นักเรียนจะเห็นว่าในนี้โลกของเรามีขนาดที่เล็กมากถ้าเทียบกับดวงอาทิตย์พอมองเห็นไหมคะ ไอ้เส้นขาวๆนี่เป็นอะไรของเรา เส้นขาวๆโค้งๆเนี่ยคือเส้นสนามแม่เหล็กโลก แต่โลกของเราแค่นิดเดียวตรงนี้เห็นไหมคะที่มีสีแดงหุ้มอยู่ข้างใน มีขนาดที่เล็กมากถ้าเทียบกับดวงอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นแค่ชั้นบรรยากาศโลกคงช่วยไม่ได้ ถ้าจะกรองพวกรังสีต่างๆหรือลมสุริยะในนี้ก็คือลมสุริยะ ทิศทางของลูกศรสีเหลืองเนี่ยนะคะลมสุริยะแผ่ไปรอบทิศทาง พอมันมาเจอกับโลกก็จะเจอกำแพงที่มีอานุภาพสูงก็คือ สนามแม่เหล็กโลกของเรานะคะกั้นเอาไว้ แล้วก็ทำให้ ลมสุริยะเบี่ยงเบนทิศออกไปคืออ้อมสนามแม่เหล็กโลกของเราออกไปทำให้เราไม่ได้รับรังสีแล้วก็พลังงานความร้อนโดยตรงคือไม่ได้รับเต็มที่ไม่งั้นเราคงอยู่ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทดสอบแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงได้คือ เราป้องกันลมสุริยะได้แต่เราป้องกันอะไรไม่ได้ พวกไอสีเหลืองๆนี่คืออะไรคะ รังสีบางส่วนยังสามารถทะลุผ่านได้ความร้อนเรายังได้ไหม ได้ความร้อนที่มันมากับรังสีต่างๆเช่นรังสีอินฟราเรดในรูปของความร้อนนะคะเรายังคงได้รับนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ ถือว่าเป็นประโยชน์ที่เกิดจากการที่โลกของเรามีสนามแม่เหล็กนะคะซึ่งอธิบายด้วยในเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็กนะ